สวัสดีจ้ะทุกคนอร่อยแบบง่ายๆ วันนี้เรามาทำเสือร้องไห้กันนะ นะก็มีเนื้อติดมันจ้ะ ก็เป็นเนื้อเอนติโคนะ มันจะเป็นเนื้อที่มีมัน แต่มันไม่เยอะ แล้วก็มีน้ำมันหอย ซอสแม็กกี้ แล้วก็พริกป่นจ้ะ เดี๋ยวเรามาหมักเนื้อกันเลย อาจารย์เราก็เอาส้อมนะ ทิ่มที่เนื้อ ทั้งสองข้าง เพื่อที่จะให้น้ำซอสอะไรเข้าไปในตัวเนื้อด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊ว แล้วก็ใส่พริกป่นหน่อยจ้ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ทามันเลย แล้วก็กลับข้างมัน
Powerbank som en Amazon eller som en
Ja.
Den håller skitbra.
Ja, den är jättebra. Jag
Jag har laddat 5 gånger. Alltså från typ 75% upp till 100.
Man köpte ju en Sony 10 000 milliampere-timmar. Den här är på 13, den som du har nu. Det är kinesisk va?
Ja, det är kinesisk. Det skulle vara skitdåligt. Men den håller som fan.
Jättebra.
Logotyp kan hoppa över.
อ่ะ
Ja, exakt. Det ungefär.
นี่เลย เดี๋ยวน้าก็จะทิ้งเนื้อของน้าไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวน้าจะเอาไปย่างนะจ๊ะ น้าไม่ได้มีก่อเตาไฟนะ เดี๋ยวน้าจะไปว่าย่างกับกระทะจ้ะ เดี๋ยวเราก็ค่อย เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยมาย่างกัน
Den kan vara kvar här.
Ska vi ta 5 minuter på sidan?
5 minuter.
På sidan.
Nej, vi måste sänka. Annars blir det bränt.
Det är gott. Ja.
น้าย่างประมาณข้างละ 4-5 นาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวข้างนั้นเสร็จเราก็มาหั่นกันเลย มืดเลยอ่ะ
Det är bättre.
ชิมเร็ว
Du kanske använder bättre kniv eller? Mm. Mm. Mm.
มีคนชิมแล้วเขาบอกว่า อร่อยเลย
Mm.
Det är gott, för det är så mycket fett i det här köttet. Jag gillar det.
Fettเลย
Åh jävlar,
เผ็ดเลย
men vad saftigt det var alltså.
Kryddig också.
Mm.
ทำเผาสับ เอาจ้ะและนี่ก็เป็นเนื้อน้ำตกของน้าที่เสร็จแล้วนะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็กินกับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ามีผักแก้มเป็นผักชีจ้ะ ไปลองทำกันดูนะจ้าง่ายๆไม่ยากเลย โชคดีจ้ะ สวัสดีจ้า